อ่าอ่าถามถึงน้องมารินหน่อยเป็นยังไงบ้างตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
ค่ะ
ตอนนี้หนึ่ง หนึ่งปีหนึ่ง หนึ่งปีหนึ่งเดือนค่ะ
อ๋อ
อ่ายังเห่ออยู่ไหมตอนนี้
<chuckles> เห่อตลอดเวลา <laughs> แบบก่อนหน้าที่จะมีลูกใช่ไหมคะ เราก็จะแบบได้ยินคนบอกว่าเวลามีลูกจะหลงลูกมาก
อืม
เราก็ฟังแล้วเราก็หรอ แต่พอแบบมี อืม หลงจริง
เป็นจริง
ๆด้วย
มันหลงขนาด หลงขนาดไหนมิวขา หมายความว่าแบบห่างเขาไม่ได้เหรอ?
หลงทุกทาง หลงทุก
เราทำทำอะไรก็น่ารักไปหมด
ทำอะไรก็น่ารักไปหมด แค่แบบเขาลืมตามามองเราก็น่ารักแล้วอะ หรือแบบบางทีเดินเดินเดินหกล้มก็น่ารัก
เออ
คือ
<laughs>
คือน่ารักไปหมดเลยอะ กินข้าวหรืออะไรเงี้ยน่ารักแบบกลายเป็นแบบติดลูกไปโดยไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบจะเป็นแบบนี้ได้ <chuckles>
เออ อย่างเวลาเวลาออกมาทำงาน อย่างเงี้ย แล้วต้องห่างลูก อย่างเงี้ย มันจะต้องแบบนานไหมกว่าจะแบบว่าแม่จะไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดตอนจะออกจากบ้านนะคะ แล้วลูกตื่นอยู่อะ ร่ำลากันนานมาก
เออ
แล้วตอนนี้เขาเริ่มรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะ เขาก็อยากจะออกมากับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาเออ
บางทีก็ต้องแบบ อา พาเดินออกไปส่งข้างหน้า แล้วก็แบบพากลับเข้าไปบ้านอะไรแบบเนี้ย
เออ
แล้วอย่างที่ตอนไปเสียมเรียบที่ไปสามสี่วันอันนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย ต้องวิดีโอคอลตลอดเว่ลา
ใช วิดีโอคอลตลอดค่ะ ก็ไปฝาก พามารินไปฝากบ้านคุณตาคุณยายค่ะ ก็คือพ่อแม่ของมิว
อา
ก็บ้านนั้นก็คือจะมีความสุขไปเลย จนแบบว่าเราไปเที่ยวกลับมาเขาก็แบบ
เออ ไม่อยากคืนเออ
ยังไม่อยากคืน <chuckles> ใช่ ไม่อยากคืน
พี่มิวห่างห่างลูกสุดกี่วันคะนานสุด
อันนี้แสดง
สาม คืนมั้งคะสองสาม
อืม
คืน
โอ้
ใช่ก็
อันนี้อืม
ดูกล้องวงจรปิดตลอดค่ะ
โอ้โฮ
เออ
ในมือถือเมมเต็มหรือยังคะ
รูปแบบเป็นแสนรูป <chuckles> เยอะมากแล้วไม่กล้าลบด้วย
เออ
คือเรารู้สึกว่าทุกรูปเขาแบบน่ารักไปหมดเลย บางทีลูกหลับตาแบบ เบลอ ก็ยังน่ารัก ก็ไม่
เออ
ก็เรียกว่าแบบ
กล้าลบตอนนี้เดินเก่งมาก ๆ เลยค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือแบบว่าต้องตาม ตามประกบเลยอะ เพราะว่าแบบกำลังซนแล้วก็กำลังเดินเก่ง คิดว่าตัวเองแบบ คิดว่าตัวเองเดินเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็จะแบบปีนโซฟาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ต้องแบบตามประกบตลอดเวลาห้ามคลาดสายตาเลยอะ
แสดง แสดงว่าแฮปปีขนาดนี้ ก็คือคนที่ สอง ก็คืออีกไม่นานอะเนาะ
ก็เดี๋ยวต้องมาค่ะ แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่
อุ๊ย
ต้องมาอ่า
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวกำลัง กำลังแบบ คุยกับพี่เซนต์อยู่ค่ะ ว่าจะแบบเว้นกันกี่ปีดีถึงจะแบบเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่เห็นล่าสุดเหมือนแซวลูกตัวเองว่าผมน้องยังไม่มา
ใช่
ยังไงเอ่ย
เหมือนแม่ ผม ผมน้องมาช้า
อา
แล้วก็คุณแม่มิวก็บอกว่ามิวก็มาช้าเหมือนกัน
เออ
มิวตอนแบบตอนเกิดมาก็คือหัวล้านเต่า <chuckles>
เออ
แล้วผมขึ้นช้าด้วยค่ะ แล้วก็ แล้วก็คุยกับหลาย ๆ คนก็บอกว่าขึ้นช้าเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวมา มาแบบมาแน่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อา
เราก็อ่ะรอดู
ได้ใช้แบบว่าสมุนไพรไหมคะสมุนไพร
อะไรนะคะ
ดอกอัญชันอะไรอย่างเงี้ย
เคย เคยอยู่พักหนึ่งค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวมา
เออ
เดี๋ยวมา ไม่ต้องไปทำอะไรมา เดี๋ยวมันมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวมาเอง ไม่นอยนะ แต่ว่าเราก็รอเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมาสักที
เออ
แรกๆเราก็ว่าเออ มันก็ดีนะ แบบพอเป็นแบบเป็นเบบีแล้วยังไม่มีผมมันก็ดูแบบเป็นเบบีดีน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยขวบนึงแล้วผมยังไม่มาเลยนะลูก
น่ารักดีเออ
ตอนนี้ซื้อที่คาดผมซื้อกิฟอะไรรอหรือวิกซื้ออะไรรอแล้
<chuckles> ซื้อรอแล้ว
แล้ว
กิฟต์เนี่ยซื้อรอแล้วยังไม่แบบยังไม่ได้ใช้เลยใช่
ยังไม่ได้ใช้ทีเนี้ยมันยังมีคนที่ทักผิดว่าเป็นเด็กผู้ชายไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
มันมีคนที่ทักว่าเป็นเด็กผู้ชายไหมพอแบบ
ก็มีบ้างค่ะบางทีแบบคนก็มาถามว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
บอกผู้หญิงค่ะ
ใช่แล้วเราก็ติดโบแล้วนะเขาก็ยังถามอยู่
อา
แต่คนที่สองว่าจะต้องเป็นเป็นภายในปีหน้าไหมหรือยังไงต้องดูแบบดูเขาเรียกว่า
เปอร์เซ็นต์ เออ
อืม
ดูดูลัคนาราศีอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็คิดว่าอาจจะดูนะคะเพื่อแบบเพื่อความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยดูว่าแบบควรจะมีปีไหนดีที่จะแบบเหมาะสมกับครอบครัวเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าก็ดูอืม
อยากได้ผู้หญิงเหมือนกัน
ดูทุกมิติเลยถูกไหมคะ นอกจากทำดูทุกมิติเลยทั้งการแพทย์
อะไรนะคะ
การทำงานเรา
<laughs>
แล้วก็ดวงด้วย
ใช่ก็ก็ดูแบบ ดูเป็นพื้นฐานเอาไว้แล้วเราก็ดูตามตามเอ่อความพร้อมของเราอีกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อา
แต่แต่เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งไหมหรือว่าอยากจะได้ผู้ชาย
มิวค่ะด้วยความ
มิวอะพอมิวมีลูกสาวแล้วมิวติดใจลูกสาวมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วอีกคนนึงแบบไม่ติดเลยแบบ
เออ
ชายก็ได้หญิงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้หมด อา
มิวค่ะด้วยความที่เป็นคนบันเทิงชาวนงชาวเน็ตมาช่วยเลี้ยงลูกบ้างไหม
ก็
ช่วยเลี้ยง
น่าจะมีแบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ยบ้างมากกว่าค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบว่ามาแบบ มาช่วยเลี้ยงขนาดนั้นแต่อาจจะแบบมีแนะนำว่าเออลองทำแบบนี้ดูไหมแบบนี้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่
แบบเออใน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 มุมมองที่แบบเออรู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเค
เดี๋ยวจะมาแล้ว วันเกิดลูก
ก็ไม่นะปกติแล้วเราอ่านแล้วเราก็เออบางทีเราก็ได้เอามาปรับใช้แบบมันก็ work เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็
ตอนตอนวันเกิด
มิวมิววัน
ดีนะคะ
ตอนวันเกิดหนึ่ง
วันเกิดน้องหนึ่งหนึ่งขวบมีอะไรพิเศษไหมคะปี
น้องหนึ่งขวบ
มีปลาหมึกไงมีปลาหมึกไง <chuckles>
นี้ อะไรนะ <laughs> เออ
มีอะไรพิเศษไหมเหรอก็จัดงานวันเกิดให้เขาพร้อมกับมิวเลยอะค่ะเพราะว่าอยู่เดือนกันยายนเหมือนกันแล้วก็ปกติเป็นคนไม่จัดวันเกิดเลยมิวอะ
อ่า
เพราะว่ารู้สึกแบบเขินที่ตัวเองจะต้องเป็นแบบเป็นเป็นเจ้าภาพเออเขาเรียกว่าเจ้า
เจ้าภาพ
เออ
งานใช่เปล่าเจ้างานใช่แล้วว่าปีนี้ก็เหมือนแบบขวบหนึ่งแล้วก็คงจัดให้เขาหน่อยแล้วกันก็คงแบบจัดแค่ขวบหนึ่งนั่นแหละ
มี
หลังจากนั้นก็คงไม่ได้จัดอะไรขนาดนี้แล้ว
เออ
ของขวัญใหญ่ๆอะไรให้เขาไหมคะ
ของขวัญเหรอไม่มีค่ะ <laughs>
ปู่ย่าเปย์หนักไหมคะ
อะไรนะคะ
ปู่ย่าตายายเปย์หนักไหมคะ
ปู่ย่าตายายเปทองเปเงินให้
ก็ก็มีบ้างมีให้แบบของขวัญแบบเหมือนเขาเรียกว่ารับรับขวัญอะไรแบบนี้เหรอคะใช่ค่ะ
รับขวัญหวาน